เจเจต้าหนิงโผล่กลางไอจี นนกุล หลังยอมรับกำลังคุย แอฟทักษอร เรียกได้ว่าทำเอาคนทั้งประเทศฮือฮาไม่น้อย เมื่อกลางดึกที่ผ่านมา นนกุลชานนท์ ได้เปิดใจยอมรับกับสื่อครั้งแรก หลังตอบชัดเต็มปากตามจีบนางเอกดัง แอฟทักษอรภักสุขเจริญ โดยเพิ่งตอบรับกันทั้งสองคนก่อนงานคุณพ่อผมพูดได้เต็มปากว่าคุยกันอยู่ และหลังจากนั้น นนกุล ก็ได้เคลื่อนไหวแล้วหลังตอบชัดเต็มปากตามจีบรุ่นพี่นางเอกดังอย่าง แอฟ ทักษอร โดยงานนี้ นนกุล ก็ได้โพสต์ระบุข้อความผ่านอินสตาแกรม หลังให้สัมภาษณ์ประเด็นดังกล่าวว่า Have a good night club เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไอคอนสยามเท่ห้า Anniversary และล่าสุด เจเจต้าหนิง นั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้วโผล่กลางไอจี นนกุล หลังยอมรับกำลังคุย แอฟ ทักษอร โดย เจเจ เข้ามาคอมเมนต์ว่า ครับผมมอมอ ขณะที่ทางด้าน ต้าหนิง ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า เค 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 เค